เดี๋ยวนะ มีหนุ่มมาขอหอมแก้มอ่ะ
เอา
แป๊บหนึ่ง
ใครกันเนี่ย
อุ้มขึ้นมาได้เลยไหม นี่ ไม่มีใครมาหอมแก้มเราง่ายๆนะเราจะบอกให้ นอกจากบอยศิริชัยคนเดียวนะ มา
อุ้ยก่อน
เฮ้ย พูดถึงบอยพี่หอมเลยเหรอ เอาดีๆหอมไหมครับ เอาไหมไม่เอา
ไม่เอา
เอาแลกกับจรวดไปแล้วเมื่อกี้ เอาไหม เอาเอา
อ่า หอมก่อนหอมก่อน
ไม่ไม่เอาไปก่อนเอาไปก่อนเฮ้ย เอาหอมแก้มก่อนเร็ว ไม่เอาเอา ไม่ต้องกลัว ขอบคุณมากนะคะ ใครปรบมือขอให้รวยๆหน่อยจ้า ใครปรบมือขอให้ถูกหวย สิ่งสำคัญในวันนี้ใครปรบมือขอให้ได้ผัวใหม่นะคะ